หน่วย วันลอยกระทง เรื่อง กระทงชนิดต่างๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับคุณครูเฟิร์นอีกแล้วเช่นเคยนะคะ พบกันในวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ ก็คือเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นะคะ หรือที่เราเรียกว่าวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปดูประเภทของกระทงนะคะว่ากระทงที่สามารถนำมาลอยน้ำแล้วมีผลประโยชน์ต่อธรรมชาติ ย่อยสลายได้ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม มีกระทงประเภทอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กระทงประเภทแรกนะคะ ที่เด็กๆเห็นอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือกระทงที่ทำจากใบตองนะคะ ใบตองเนี่ยก็คือใบของต้นกล้วยนั่นเอง นำมาตัดแล้วก็รีดให้เรียบร้อย พับแล้วก็ติดใส่กับลำต้นของกล้วยนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้ มีที่มีหลากหลากสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรือง ดอกอัญชัน ดอกพุทธรักษานะคะ ซึ่งกระทงประเภทนี้จะมีราคาถูก ทำง่ายแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ไปดูประเภทที่สองนะคะ กระทงกาบกล้วย กาบกล้วยก็คือลำของต้นกล้วยนะคะ นำมาฉีกแล้วตัดเป็นรูปร่างคล้ายเรือ อ่า เมื่อเราได้รูปร่างคล้ายเรือแบบนี้แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปกระทงประเภทที่สามนะคะ ก็จะเป็นกระทงเปลือกผลไม้ อ่า ที่เด็กๆเห็นอยู่แบบนี้ก็น่าจะเป็นเปลือกของแตงโม นำมาตัดตกแต่งให้สวยงาม เป็นวัสดุจากธรรมชาติ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ประเภทที่สี่ก็จะเป็นโคนไอศกรีมนะคะ โคนไอศครีมเนี่ยนำมาวางเรียงกันหลากสี ซึ่งอันเนี้ยปลาจะสามารถกินได้ แล้วก็จะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อมานะคะ หน้าตาแบบนี้ อ่า เรียกว่ากระทงขนมปังค่ะ เป็นกระทงที่สามารถทำจากขนมปังก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ แต่ถ้าอันไหนที่เป็นก้อนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อแข็งๆแห้งๆลอยน้ำได้ นำมาปั้นเป็นรูปร่างของกระทง ใส่ดอกไม้ประดับตกแต่ง เมื่อลอยน้ำปลาก็จะสามารถมากินได้ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ กระทงประเภทที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นกระทงจากเปลือกข้าวโพด ซึ่งเราจะนำเปลือกข้าวโพดเนี่ยไปเพ้นสีหรือว่าไม่เพ้นสีก็ได้ แล้วนำมาทำเป็นกระทง โดยสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ อา อาจจะเป็นพับเป็นกรวยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะทำเป็นพับเป็นรูปสัตว์ต่างๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ กระทงประเภทที่เจ็ดค่ะ กระทงแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ เขาเรียกว่ากระทงน้ำแข็งค่ะ ที่เด็กๆส่วนมากเนี่ยก็จะเห็นใน ติ๊กต็อก นะคะ ที่เขาจะพาทำกระทงเนาะ ก็นำธูปกับเทียนเนี่ยมาปักลงนะคะ ในภาชนะ แล้วเราก็นำดอกไม้เนี่ยมาตกแต่ง ใส่น้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็น เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำออกมาแช่น้ำอุ่นเพื่อที่จะลอกน้ำแข็งออกมา แล้วก็นำไปลอยในวันลอยกระทงได้ค่ะ ต่อมาค่ะ กระทงประเภทที่แปดนะคะ ก็คือกระทงกะลามะพร้าวค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นทำมาจากมะพร้าว แล้วก็เอามาขัดให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้ต่างๆชนิด แล้วก็นำไปลอยน้ำได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทที่เก้าก็จะเป็นกระทงใบจาก ใบจากเนี่ยก็จะคล้ายๆกับกระทงใบตองนะคะ เราก็นำมาพับแล้วก็นำมาตกแต่งมาติดใส่กับลำต้นกล้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ใส่ธูปเทียนนะคะ เหมือนกระทงใบตอง แต่ว่าอันนี้เป็นใบจากค่ะ ต่อมาประเภทที่สิบนะคะ อันนี้เป็นกระทงที่ทำจากดอกบัว ดอกบัวเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอม ซึ่งเราจะเจอได้หลายๆสีนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสีขาว สีชมพูอ่อน สีชมพูเข้ม เราก็จะนำมาพับกลีบดอกบัวนะคะ แล้วก็นำไปวางใน ใบตองของกระทงอีกทีหนึ่ง แล้วก็นำธูปเทียนมาปัก แล้วก็สามารถนำไปลอยน้ำได้นะคะ ต่อมาสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นกระทงกะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลีเนี่ยมันจะมีความเบานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะสามารถลอยน้ำได้ เด็กๆก็สามารถนำมาตัดตกแต่ง แล้วก็นำไปลอยน้ำได้ในวันลอยกระทงค่ะ สำหรับกระทงที่เด็กๆทำนะคะ ในวันนี้ที่จะนำไปลอยในตอนเย็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลอยที่บ้านหรือว่าการลอยที่วัดนะคะของเรา แต่ว่าอย่าลืมป้องกันตัวเองนะคะ ป้องกันจากอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือเวลาเราไปที่วัดเนี่ย หรือว่าเราไปในสถานที่ที่มีผู้คนมากมายเนี่ย เราจะต้องระวังตัวด้วย ระวังพลัดหลงกับผู้ปกครอง และในช่วงนี้มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่แมส แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ไปอยู่ในที่ที่มีผู้คนแออัดมากจนเกินไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเด็กๆจะต้องระวังการพลัดตกลงในแม่น้ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆจะลอยกระทงเนี่ย ให้ผู้ใหญ่เป็นคนพาจับพาลอยจะดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในกิจกรรมของคุณครูนะคะ เด็กๆคนไหนที่มีรูปภาพการทำกระทงกับผู้ปกครองในวันนี้ สามารถส่งให้คุณครูดูได้นะคะ หรือว่าใครที่ไปลอยกระทง เสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปภาพ แล้วส่งมาฝากคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นคุณครูจะรอดูนะคะ ว่ามีเด็กๆคนไหนส่งรูปภาพเข้ามาฝากคุณครูกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ